ถ้ามันเป็นหน่วยใหญ่ก็ โอ้มันสิบ่มีแนวคีบ โอ้ หดเขาไผเสียวคืนสันสิมีแนวรอบ่ว่าติเอาเฮ็ดไปทำไปคันบ่ร้านค้าเฮาก็บ่มีจะ คือบ่เอา คือบ่เอาเข้าติดดังลงป่าในสาซั่น
เอ้ยหนาว
หนาว บ่พี่น้องต้ม แซ่บๆเลยนะ มันคล้ายกับ บ่อดกินดอกพี่น้องปีนี้ช่วงนี้ เออ เฮ้ยเลี้ยงนกอันนี้วะ ทางนั้นไปหดต้นไม้กัน น้ำรดต้น อ่ะ เออบ่เป็นหยัง โทรมากับมิดจัดโทรไปกับมิดจัดบ่รับโทรศัพท์จักเทียพี่น้องไอ้เจ้าว่าเป็นหยังพี่น้องคอยก็ได้ ลงมะเขือ โดกดกหดน้ำที่ไม่มือนี้ว่าท่านได้หดตัวนี้ อะไรมันก็ อยู่กับน้ำ แต่ว่าขันเป็นกับพี่น้องหลายๆดอกว่า ปันกันกิน ไปมีเนื้อหนึ่งกินเนื้อสองไปมีเนื้อสองกินเนื้อสามพี่น้อง
น้องกำลังทุกข์งามอยู่ น้องกำลังทุกข์งามอยู่
ปากเป็ดน่ะนะ
แรงก็มีที่เราแหละ
อืม โอ้ย โทรมาหากะมิดจัด บ่อดกินดอกพี่น้องปีนี้ช่วงนี้
มีแนวรอขึ้นมาบ่เนี่ย
อืมถือว่ามีอยู่บ่ ขี้มันซุ่มมันมะเขือก่อนโอ้ยเนาะไม่หกแล้วเนาะ อันนี้ก็ผักตามบ้านอะไรมันก็ อยู่กับน้ำ แต่ว่าขันเป็นกับพี่น้องหลายๆดอกว่าถ้าคนหรืออะไรไม่มีน้ำใจมันก็ ไม่มีประสิทธิภาพ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำอะไรปากเป็ดน่ะนะ
แรงก็มีที่
อืม โอ้ย โทรมาหากะมิดจัด ถ้าคนหรืออะไรไม่มีน้ำใจมันก็ ไม่มีประสิทธิภาพ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำอะไร อืม อืมอืม โอ้ยขันตักน้ำอยู่ทางพุ่น โทรมากับมิดจัดโทรไปกับมิดจัดบ่รับโทรศัพท์จักเทียพี่น้องไอ้เจ้าว่าเป็นหยังพี่น้องคอยก็ได้ ลงมะเขือ โดกดกหดน้ำที่ไม่มือนี้ว่าท่านได้หดตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดมันไว้ ถ้ามันเป็นหน่วยใหญ่ก็ เออ เฮ้ยเลี้ยงนกอันนี้วะ
น้องกำลังทุกงานอยู่
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดมันไว้ ถ้ามันเป็นหน่วยใหญ่ก็ เอานะคะพี่น้อง อุจจาระเหล็กนะคะพี่น้องค่ะ อ่ะ เออบ่เป็นหยัง ไป จุ่มมันจุ่มนะคุณ มันเอาบ่หดน้ำก็บ่เป็นหน่วยเด้ มะเขือตัวแขกมันสิมีน้ำอันนี้มันไม่มีน้ำ แต่รู้สึกว่ามัน เกิดดกจริงๆเลยเป็นปุ้มเป็นพวงเลย
น้องกำลังทุกงานอยู่
เอาเฮ็ดไปทำไปคันบ่ร้านค้าเฮาก็บ่มีจะ คือบ่เอา คือบ่เอาเขาติดดังลงป่าในสาซั่น
เอ้ยหนาว
หนาว เขือตัวแขกมันสิมีน้ำอันนี้มันไม่มีน้ำ แต่รู้สึกว่ามัน เกิดดกจริงๆเลยเป็นปุ้มเป็นพวงเลยเนาะ ไม่ว่าอะไร ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็ไม่ดี ไม่ว่าแต่น้ำใจไม่ว่าแต่น้ำรดต้นไม้ เออ เฮ้ยเลี้ยงนกอันนี้วะ อืม อืมอืม โอ้ยขันตักน้ำอยู่ทางพุ่น
จั่งใดให้สิเอาคืน
โอ้มันสิบ่มีแนวคีบ โอ้ หดเขาไผเสียวคืนว่าซั่นสิมีแนวรอบ่ว่าติมะเขือก่อนโอ้ยเนาะมาหกกันเนาะ อันนี้ก็ผักตามบ้าน ครูหยังหรอพ่อใหญ่
เฮ็ดหยังดอกพ่อใหญ่เอ้ยเฮ็ดแนวใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะเฮ็ดหยัง
อ๋อบ่ได้อีหยังเนาะ น้ำเติบน้ำแล้วก็เป็นหน่วย ดีดี เป็นหน่วยโดกดก ถ้าคนหรืออะไรไม่มีน้ำใจมันก็ ไม่มีประสิทธิภาพ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำอะไร ลงมะเขือ โดกดกหดน้ำที่ไม่มือนี้ว่าท่านได้หดตัวนี้ บ่พี่น้องต้ม แซ่บๆเลยนะ คล้ายกับเฮ็ดไปทำไปคันบ่ร้านค้าเฮาก็บ่มีจะ คือบ่เอา คือบ่เอาข้าวติดดังลงป่าในสาซั่น
เอ้ยหนาว
หนาวเขือบักเขือ มะเขือคืนพลอยมะเขือตัวแฉกเป็นสิแต่บ่มีหนามเขือบักเขือ มะเขือคืนพลอยมะเขือตัวแฉกเป็นสิแต่บ่มีหนาม ปันกันกิน ไปมีแนวหนึ่งกินแนวสองไปมีแนวสองกินแนวสามพี่น้อง เฮ็ดไปทำไปคันบ่ร้านค้าเฮาก็บ่มีจะ คือบ่เอา คือบ่เอาข้าวติดดังลงป่าในสาซั่น
เอ้ยหนาว
หนาว
น้องกำลังทุกข์งามอยู่
ลงมะเขือ โดกดกหดน้ำที่ไม่มือนี้ว่าท่านได้หดตัวนี้ บ่อดกินดอกพี่น้องปีนี้ช่วงนี้ ทำน้ำไปหดต้นไม้กัน น้ำรดต้น บ่พี่น้องต้ม แซ่บๆเลยนะ คล้ายกับปากเป็ดน่ะนะ
แรงก็มีคือเอาล่ะครับ
อืม โอ้ย โทรมาหากะมิดจัด มะเขือ โดกดกหดน้ำที่ไม่มือนี้ว่าท่านได้หดตัวนี้ ปันกันกิน ไปมีแนวหนึ่งกินแนวสองไปมีแนวสองกินแนวสามพี่น้อง มองน้ำเติบน้ำแล้วก็เป็นหน่วย ดีดี เป็นหน่วยโดกดก ครูหยังหรอพ่อใหญ่
เฮ็ดไม่ใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะ
อ๋อบ่ได้อีหยังเนาะ ครูหยังหรอพ่อใหญ่
เฮ็ดไม่ใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะ
อ๋อบ่ได้อีหยังเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดมันไว้ ถ้ามันเป็นหน่วยใหญ่ก็ จุ่มมันจุ่มนะคุณ อันน้องพอหดน้ำก็พอเป็นหน่วยเด้ ทางน้ำไปหดต้นไม้กัน น้ำรดต้น ครูหยังหรอพ่อใหญ่
เฮ็ด